ไปเลยที่จังหวัดพังงากันบ้างครับชาวบ้านโวยนะครับน่ามีการตัดไม้บนภูเขานะครับผู้ใหญ่บ้านฝ่ายปกครองและป่าไม้เข้าตรวจสอบพบไม้ใหญ่หกสิบเอ็ดถอนนะครับตีกล้าสีแดงเตรียมเคลื่อนย้ายครับ นี่แหละครับเมื่อเร็ววันที่สิบเจ็ดมีนาคมที่ผ่านมานายธีรยุทธ์ตันสกุลผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งตำบลถ้ำน้ำพุทธอำเภอเมืองพังงา รับแจ้งจากชาวบ้านนะครับว่ามีการลักลอบตัดไม้จำนวนมากบนภูเขาพื้นที่บ้านตอนปาบนะครับหมู่หนึ่งตำบลถ้ำน้ำพุทธนี่แหละ ก็แจ้งไปยังนายอำเภอเมืองนะครับอ่าก็ที่นายอำเภอเมืองคือนายอภิเชษฐ์ไพฑูรย์นะครับจะส่งเอาเข้าไปครับ
ปลัดอำเภอ
อ่าปลัดอำเภอนะครับพร้อมด้วยทางด้านของนายประวิตรช่วยมุดกับหัวหน้าหน่วยป้องกันรักษาป่านะครับอ่าพังงาที่หนึ่งนี่แหละครับนำกำลังตรวจสอบพบกองไม้ขนาดใหญ่เนี่ยมันในภาพนะครับมียกเจ็ดถอนนะความยาวที่ถึงห้าเมตรครับมีการตอกเหล็กผลที่เด้งไว้เพื่อเตรียมเคลื่อนย้ายและพบคนตัดไม้นะครับนำเอกสารสิทธิ์มายืนยันว่าไม้ทั้งเม็ดเนี่ยอยู่ในที่เอกสารสิทธิ์นะและก็วัวส่วนครับเจ้าหน้าที่จึงทำการกวดนับวัดขนาดและการคนตัดเนี่ยนำไปชี้ต่อทั้งหมดนะครับเพื่อทำการกวดพิกัดไว้อยู่ในเขตเอกสารสิทธิ์หรือว่าอยู่ในเขตป่าก็เพื่อดำเนินการต่อไปนะครับ
ค่ะ อืม อืม
ในขณะที่การตอกไม้เล็กหน้าไม้นั่นนะครับทางเจ้าหน้าที่ป่าไม้ยืนยันว่าไม่ใช่เจ้าหน้าที่มาตอกให้ทางผู้ตัดเนี่ยอ้างว่าตอกเพื่อการนับครับอืมท่วมรอย
อืมค่ะ นั่นแหละค่ะหน้าที่จากการตรวจสอบโดยภาพถ่ายมุมสูงค่ะก็พบว่าในป่าด้านบนที่อยู่เหนือส่วนยางพาราเป็นพื้นที่ลาดชันนะคะอยู่บนภูเข้าแนวภูเข้าช้างก็มีร่องรอยเบิกทางขึ้นไปตัดไม้นะแล้วก็มีการเคลื่อนย้ายไม้ลงมาค่ะซึ่งในพื้นที่ป่าแนวภูเข้าช้างนั้นก็เป็นป่าตามพระราชบัญญัติป่าไม้พุทธศักราช
อืม
สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ มีการบุกรุกเข้าไปครอบครองทำผลประโยชน์และก็มีการออกเอกสารสิทธิ์เป็นจำนวนมากค่ะจนปัจจุบันนี้นะสภาพป่าเลื่อนน้อยเต็มที่แล้วค่ะเพราะว่าเจ้าหน้าที่ป่าไม้เนี่ยไม่ได้ไปตรวจสอบเมื่อในพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติหรือว่าป่าไม้อื่นๆนั่นเองค่ะอ๋อตอนนี้ป่าเลื่อนน้อยแล้วนะ
อืม อืม อ่านะครับอ่ะก็ต้องว่ากันไปนะครับนะ
อืมค่ะ